5 นิสัยที่คนสำเร็จทำซ้ำทุกวัน คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไหมครับ อยากรู้เคล็ดลับที่คนสำเร็จเขาทำกันทุกวันหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาเผย 5 นิสัยที่พวกเขาทำซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และนำพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จ 1. ตื่นเช้ากว่าใคร คนสำเร็จส่วนใหญ่จะตื่นเช้าเพื่อมีเวลาเตรียมตัว วางแผน หรือทำสิ่งที่สำคัญก่อนที่โลกจะตื่น 2. เรียนรู้ตลอดเวลา พวกเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ 3. ตั้งเป้าหมายและวางแผน คนสำเร็จจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน และวางแผนการทำงานในแต่ละวัน เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้น 4. ดูแลสุขภาพ พวกเขารู้ว่าสุขภาพที่ดีคือพื้นฐานของทุกสิ่ง จึงให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย และการกินอาหารที่มีประโยชน์ 5. ลงมือทำทันที สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำทันที ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง และไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดยั้ง ลองนำ 5 นิสัยนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ เพราะการเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณได้อย่างแน่นอน เริ่มวันนี้เลย คุณทำได้ครับ